บสวัสดีครับผมกลับมาพบกับ pipo go fifa อีกครั้งนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ career mode จากเช่นเคยนะฮะ ไปเลยกันเลยครับไม่ให้เสียเวลาครับผมสำหรับ แมตช์แรกครับสำหรับคลิปนี้ ลุยกันยาวๆครับผมสำหรับวันนี้ครับ โอ้โหเซฟได้ไงวะ โอ้โหเซฟ เนี่ยจริงๆนะประตูคนนี้ โอ้โหสวยงามเลยครับลูกนี้ ปั๊บโอ้โหควาดมันซึบาสะได้ อีกครั้งครับพลาด ดูสุดท้ายแล้วกันครับผม พลาดครับผม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มาก็มาอยู่ที่คัมนูครับ
Vibrant football that comes from La Liga is on offer for you today.
แฟนบอล
Describe it. I've got Alan Smith alongside myself, Martin Tyler.
หลาย หมื่นนะครับ เกือบ แสนนะครับนูบรรจุ
Alan, this is
ประมาณ 90,000 กว่านะเราจะ
where it's at, I guess.
ไม่ผิด
Yeah, buenos dias, Martin. Looking forward to it.
Wholesale changes for Barcelona. Marquinhos replaces Javier Mascherano, who's suspended. We'll see how the striking option works with just one up front.
เปิดมา นี้ แม่ไม่ถึง
Tries the volley! Now Bielsa. Couple of exceptional talents in a really good game.
มาโอ้โหแม่เบียดโอยได้
Be focusing on.
Two excellent attacking players.
ครับดีมากอะ
We are treated to see
สวนกลับเร็วไหม
They're really enjoying good seasons, and I'm expecting a bit more of the same today.
โอเค ครับได้สวนกลับแล้ว ครับบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาได้สวนกลับแล้วครับผมตรง นี้
Place to visit this, but the away team today.
เอาละครับตรงนี้มาแล้วครับ
This is how they love it.
ปีโป้แปลครับตรงนี้เรียบร้อยครับปั่นเข้าไปครับนี่ครับ
Shoot! Scored spectacularly.
ศูนย์หน้าดาวยิงอันดับหนึ่งครับของบีพี ลาลิก้าสเปนนะครับผม
Well, he's just feathered that into the right-hand side.
มา แรงมากครับตอนนี้ถล่มยิง
That is a wonderful take.
ประตูถล่มทลายฮะ17 ประตูเข้าไปแล้วครับผม
Barcelona are in front. That was expected.
Here's a chance to move forward from midfield after that interception.
มา ส่งต่ออันนี้มากเพื่อน
Adriano.
ไหนหาช่องอยู่ครับพยายามหาช่องอยู่
He spotted a teammate and he's got the technique as well as the vision to switch the play.
มาเปิดเข้ามาตรงนี้ส่งกลับไป โอเคครับมาอีกครั้งครับ
The break.
ซัดมาแล้วเรียบร้อยครับ2-0ครับผมดูครับความคม
Shot off the score.
นี่แหละครับกองหน้า จบสกอร์ได้เฉียบขาดมากครับคน นี้
The way he's hit this one,
ปี โป้ โกฟีฟ่า
it's flew off his boot to beat the keeper.
ดูครับ ยิงแม่งเลยฮะ เซฟไม่ได้ทันเซฟนะครับ ผู้รักษาประตู
That's a goal well worth analysing again.
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลทะแยงตรงตาข่ายอะ
Just widen the margin here to 2-0.
ห่างกัน9 นาทีครับประตูที่2ก็ตามมา
Nabil Elzar.
แม่โอ้โหสกัดบ้านลูกนี้ดีครับสวยงามครับ สวนกลับอีกครั้งครับบาร์เซโลนา บาร์เซสวนกลับมาออกแล้วครับ เปิดกลับมาครับลูกนี้เพื่อน
Of all the decisions that are
อะไรเห็นไหมบอกแล้วมันล้ำ หน้า
difficult to get right on a regular basis, offside probably right up there, isn't it, Alan?
อย่า เราส่งให้เราเมื่อกี้ไม่ใช่ล้ำอ่ะ
Right here?
Yeah, when the defence sharp and the players run through, it's such a difficult decision, but it's a good one in this case.
ออกไปไหนโนโน โน เราเหลือเฟืออยู่ลูก แต่ไม่เป็นไรเพื่อนบอลยังนำอยู่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียด อย่าไปกินเหล้าอะเครียดถึงอะ หลุดมาครับจังหวะนี้ หลุดกับ เอ้านึกว่าไม่ล้ำนะ
Well, he's appealing. <laughs> He was onside, but
สุดท้ายก็ล้ำหน้านะครับผม
no.
No, I think it's time just to get back in position.
ดูครับ
Forget about that one.
ล้ำไปครึ่งตัว
Able to make a good interception.
มาเพื่อนไม่ล้ำนะครับลูกนี้ ตั้งล้ำอีกกุตีกรรมการตายหาเลย เปิดกลับมาครับลูกนี้ยิง
Tail!
เรียบร้อยครับแม่
It's a brilliant goal.
นี่นะครับ ดังยิงดังแอสซิสต์ครับขอโดดได้เถอะ โอ้โหมันจะยืนเท่ไปไหนอะ จะเท่ไปไหนอะดูครับตรง
Theo,
นี้
he couldn't have hit this much better on the volley. Gives the keeper no chance.
เห็นเพื่อนเปิดกันมาดิ จุดจบสวยงามครับผม
Let's see the replay now. Well, this is real domination from Barcelona.
เนี่ยกองหน้าดีครับต้องยิงเก่งและแอสซิสต์เป็นที่หนึ่งอะ อ้าวส่งพลาดสังงั้น
Well, they're back defending and they've cut the pass out there.
ไปเพื่อน ตียาว
Maybe that will ease the pressure.
ไปเขา ถึงไหม แม่ไม่ถึงครับ
Throw in for Barcelona.
ขอโทษด้วยเพื่อน
Montoya. Well, going into this game for the home side, they're in great form on these 4 consecutive wins. And a chance to make it 5 in a row.
เลี้ยงไปติด ครับ
Yeah, they must go out on the pitch there full of confidence. The way that they've been playing, creating chances, taking them.
โอ้โหไม่ฟ้าครับ
Very good.
The referee's letting it go. Jonathan Viera. That will help ease the pressure.
แหม
Christian Tello.
ชิงมาไม่ล้ำนะ
Oh, he's through.
ปั่นครับวันนี้เรียบร้อยครับ3-0นะผม แล้ว4ประตูแล้ว เป็นลูกที่3ของผมในเกมนี้ครับ
Well, Alan, maybe that's the one he'll treasure the most because it's given him the hat-trick.
Yeah, and he'll be taking home that match ball with a great deal of pride.
ยิงแฮตทริก ได้เรื่อยๆครับผม
I have to say it's so one-sided today, but all credit to the team
ได้ใบเหลือง ด้วยครับใบเหลืองย้อนหลังนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น
for backing up the goals. We've got 2 added minutes. That's been signalled now. The opposition read the back heel.
โอ้โหมืออย่าเสียบอย่าเสียบเดี๋ยวโดนใบแดงอ่ะ อ้าว
Christian Tello.
เพื่อนหนักบอลได้ครับผม ป่าเพื่อน แม่จะลำใจล้ำไปนิดนึงฮะ จบครึ่งแรก
We finish the first half here.
ครับบาซ่านำไป4-0ครับแฟนแบนในคำนูก็ส่งเสียงดีใจกันใหญ่ครับ แฟนชาวบาสำหรับทีมเยือนก็นั่งตามภาษาแล้ว ยังเงียบไปตามภาษาครับผมแฟน เอาละครับทีมเยือนเปลี่ยนตัวมาแล้ว
And now we're going to have an alteration. Sometimes it's hard for a team with
บา ซ่ามีการขยับตัวนะครับ ผมตัวสำรองก็ยังนั่ง
so much of an advantage going into the second half to really focus
ที่เดิมครับ นั่งจนขาเป็นตะคริวแล้ว
in the second 45 minutes, but we'll see how this team does with such a strong position in the game.
หนักบอลได้ครับโอ้โหล้ำหน้าครับล้ำหน้า มาเลี้ยงขึ้นไปเลยเพื่อน จ่ายก็วิ่งเหรอ
And he could get away here.
ปอบเอ้าผมไม่ จ่ายเพื่อนครับเอ้ยดูนี่โอ้โห
Through for him to check. It's on! It's in the net, and it's Barcelona who score.
แม่จ่ายบอลพลาดกันเองครับข้างหลัง กระโดดหน่อยเถอะกระโดดได้ไหม โอ้เต้นเซอร์ดิสใส่หน้าเลยฮะ
Well, they've gone further behind,
ดูครับวันนี้นึกว่าไม่มีอะไรแล้วนะฮะ
and players are being pointed at the goalkeeper.
ดูครับจ่ายพลาดครับนึกว่าไม่มีอะไรโอ้จ่ายพลาดโดน
Look at the manager as well, Martin.
ยิงเลยครับวันนี้
I'll be thinking about substituting the way he's playing.
One team really on their game today,
บาซ่าก็ส่งเด็กลงมานะครับเพื่อเรียก
the other very off colour.
ฟอร์มนะ เพื่อปั้นเด็กนะครับบาซ่า รู้ล้ำผมไม่เล่นหรอกอะ
Garrido.
โอ้โหให้ เกือบไปนะ
Jonathan Viera.
โอ้โหวิ่ง วิ่ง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 ไปไอ้ โอ้ ยตัดมาได้ครับ
Wasteful pass, unforced error, really.
อ๋อครับเพื่อนโอ้โหไม่ถึงฮะ
Good interception.
เปิดก็ไม่ได้ฮะเปิดก็ไม่ถึงนะผม โอ้ฟาว
Given away this free kick.
ใบเหลืองตั้งห่างครับผม
Yeah, quite right.
เดินฟรีคิกระยะประมาณ40หลา เปิดขึ้นมานี้แหม ไม่ ออกไปแล้วนะผม
Now a throw in. Rafael Elzar.
โอ้โห อะไรบอลอะไรวะ ผมก็เสียบไปมั่วนะตอนนี้ เปิดโยนยาวมา
And shoots! High and not very handsome.
เกือบยิงไหมครับยิงเกือบเข้าครับผม บูสเกตลงมาแล้วครับ
Montoya.
มาเล่นเกมรับนะครับสงสัย
Well, he saw the guy could switch the play to and came up with the pass as well. Excellent.
โอเคครับ เพื่อนจ่ายมาตรง
That bench, Barcelona want to make a change now.
นี้ ว่าสกิลยก
He's got a shot.
ปั่นครับนี้เรียบร้อยครับ
Barcelona have scored here.
6-0ครับ4ลูกในเกมเดียวครับผมสำหรับ pipo go fifa แล้ว
I think it's 100% record, this, Alan, isn't it? He's scored every time he's had a shot.
โอ้โดนเปลี่ยนตัวออกทันทีเลยครับ เหนื่อยครับเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
La Liga, Barcelona 6, Las Palmas 0. Granada 1, Almeria 2, Levante 1, Espanyol 1, Deportivo La Coruña 2, Real Sociedad 1.
นะครับเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับเอาแล้วครับบาร์ซ่าก็ขึ้นมาแล้วครับ เจอกันเลยครับเรอัลโซเซดัด มอยคุมนะครับน้ำมอย ไม่รู้คุมดีไหมนะครับน้ำมอย มาโซไซดัดนะครับ
Hi there, Alan Smith. Hi there to everybody from both of us, and welcome to this big match today.
สนาม ของ เรอัลโซไซดัดนะครับผม ที่นามอยกุมารอยู่นะ
Real Sociedad play today against Barcelona. Real Sociedad's lineup. Granero starts alongside Zurutuza in central midfield. Agirretxe is the main striker today. Barcelona's lineup here. Javier Mascherano starts. He's back from suspension. Sergi Roberto starts with Ivan Rakitic in midfield.
ส่งกลับเดินไหม ลาคิติส ดีครับเอาแล้วครับลาคิติส
Play. And here comes the counter-attack.
ส่งมาให้ปีโป้ฮะปีโป้ก็ฟีฟ่าเลี้ยงบอลเข้าไปตรงนี้ยิงเข้าไป 1-0ทันใดเลยครับผม5
Goal here.
นาทีแรกอย่างนั้นครับ
And there was a gap to the keeper's left, and he found that with real power.
ประตูที่21นะครับลีกนะฮะ
That has opened the scoring. 1-0 here.
ตอนนำเรียกขนาดนี้อาจจะไหลแล้วผม สกอร์ ไม่ผ่านนะครับ เอาเลย พยายาม คุมพื้นที่ครับไม่ให้โซดัดเปิดบอลขึ้นไปข้างหน้าได้ฮะ
Carlos Martinez. That's an easy interception because the pass wasn't really
ปา ซาโอริ วิ่งไปไม่ถึงนะ
a very thoughtful one. He's made the save. Song. Adriano. He could lay it off to the supporting player.
มาตรงนี้ โยกทีนึง ปั่นครับตรงนี้โอ้
The shot's on,
โหโดนปัดไว้ได้ครับ
and full extension, the goalkeeper makes the save. That clearly is a goal kick.
โอ้บอล ออกไปเลยนะครับ แม่
Just worried about the rain only in that it's impairing a bit on visibility of the proceedings out there on the pitch.
พยายามปั่นให้เข้าข้อเลยครับแต่ว่าโดนเซฟ ปฏิเสธโดยผู้รักษาประตู ครับ
Well, nice and dry up here, but unlike the players, who will be pretty wet after 5 minutes.
Oh, no scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time. Hung on to the ball well.
มา ไปอีกแล้วครับหลุดอีกครับโอ้โหแข็งแรงเยอะ
Given the ball away now.
เลยครับ
Well, they're going to start from the back. This is a back pass to the keeper.
มันแข็งแรงเยอะเลยครับผม
Zurutuza.
เบียดอะไรติดไม่เบียดอ่ะ เอาแล้วครับโดน สวนครับเปิดกันบอลนี้
Cross it.
โอเคครับติดอยู่ครับไม่เป็นไร เอาครับแล้วผมก็พยายามเปิด อ้อมมานะครับ
This is an excellent run. He might be through.
โอเคครับตรงนี้
He's in here.
ยิงอีโหแล้ว
Rakitic.
ติดยิง
Keeper might be needed again. He didn't hang on to the ball. Well, he's cleared the danger.
เอาครับมา
The away team won their last 5 games.
โอ้โหหลุด เลยครับจังหวะนี้
This game against this opposition tonight, this is going to be a test.
แม่เปิดกัน มา ยิง
Space for the shot,
เรียบร้อยครับ ผม
and it's in, and it's a goal for Barcelona.
มาครับเรียบร้อยแล้วครับผม
A goal from Rakitic,
ยิงเข้าไป
and the keeper
ชุลคุณชุลเกครับดู
staring at thin air there.
เปิดไปปั๊บ
He had no chance.
ปั๊บ ผมจะจับไปยิงเองแล้วแต่ว่าลาคิติดมัน
Just widened the
หนทางดีกว่าครับเลย ให้เขายิงไหมฮะ
margin here to 2-0. He's lost the ball. Song.
ออกมาอีกแล้วครับ ซอง
Goal news from Sevilla, Alan McInally.
pipo pipo
It's a goal for Sevilla.
pipo ลากมาตรงนี้ pipo ซักกันไปดูดิโอ้ชนเสาแม่เอ้ย
The break is definitely on.
Well, that breakaway did look dangerous.
จะใส่สกอร์สักหน่อยแล้ว เมื่อกี้
Barcelona have won the ball back. Going to trust his goalkeeper's footwork here with a back pass.
ยัด เข้ชนเสาไปได้
News of this Sevilla goal was a bit brief. I apologise for that from Alan McInally. We had to move on.
ชิคมา
Sevilla have scored. The score is now 1-0.
เปิดดิเพื่อน เปิดมาเลย ย้อยมาปั๊บดับบอลได้
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
ครับ เลี้ยงไปขึ้นหนึ่งครั้งครับทางขวาครับ เลี้ยงไปทางขวาอีกครั้งครับ ตกมานี่เรียบร้อยครับผมแม่โอเคเลยครับนี่ครับทีมเวิร์ก
And that's the mark of a man playing with a lot of confidence out there today. To take it on first time,
จะยิงก็ได้ครับแต่ไม่ยิงก็ให้แอสซิสต์ดีกว่าครับ
hit it hard, bottom left.
อเล็กวิวดาว
Barcelona very quickly into their stride today. They're doing brilliantly. Well, just 1 minute of added time to come.
ไม่ถึงนะครับ
Granero.
โอเคครับครึ่งแรกจบไป 3-0ครับสกอร์โดยรวมฮะ
Referee signal for half-time, 3-0.
มาครับเริ่มครึ่งหลังกันต่อ เลยครับผม
Well, we've got a second half to play here, but you might well think that the first half has decided the game. You never know. It was a very one-sided first period.
เท กับหลุดมาครับตอน
Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
นี้ ชิปโอ้พยายามชิ ป
Credit to both players.
ไม่หายครับ
The intent was good from the passer with the through ball.
ชิปติดครับชิปไม่หายฮะ
The perception was great by the defender.
ไม่ฟ้าครับเสียวนี้เข้าไปครับ สวยดักพยายามสวนเกมขึ้นมาครับเปิดขึ้นมาตรงนี้
Zurutuza able to make a good interception.
โอ้โหยังติดอยู่ครับ
That's offside.
ออฟไซด์นะล้ำหน้า
Please acknowledge that fact.
นะ โอ้โหประตูแม่งผมไลน์แมนผมโคตรเท่เลยอะ ปั๊บส่งมา
Well, the player that we're featuring here has done well.
โอ้โหหลบ
He's certainly been an influence on this first half.
โอ้โหหลบ
Looked really sharp out there, certainly took shoot.
ยิงแล้วนี่มาเสียแม่
That was a good effort, but his team can <laughs> console themselves that they are still ahead.
เอาไง
Ivan Rakitic.
ปั๊บส่งมาเพื่อนดีครับ ไปส่งของ ไม่ให้ครับ
They could get away here.
ตอกมาตรงนี้ยิงเมสซี่ครับนี่เลยครับเรียวเมสซี่ครับผมโอ้โห ลงมาแล้วครับนี่ครับ
How long's he been on? 1 or 2 minutes, I'm not sure, but
วันทูกับเมส ซี่ครับ
he's marked his appearance here with a wonderful goal.
เมสซี่พยายาม วิ่งครับ
A goal for Messi. And he's just hit it so hard that it's gone over the keeper's head and he hasn't got time to react.
เมสซี่ครับ เต็มเลยครับลูกนี้ ฤดูกาลนี้ยิงไป2ประตูเองครับเรียวเมสซี่น่าผิดหวังผลนานครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงนะ
I don't think we expected this, such a one-sided affair, but look at the scoreline. And they've got their new man ready, Barcelona, to make the change. Sergi Roberto. Ivan Rakitic.
โอ้ติดอีกครับราคิติส
That is a cheap piece of play to give the ball away like that.
แม่เมสซี่กับฟอร์ม
Neither side able to dwell on the ball for very long here. Adriano is sending off at
โอ้เบียดตรงนี้ครับแม่อะไรครับใครได้ฟาวล์
Barcelona. They've given away this free kick.
เออ
Clearly a booking. Out comes the yellow card.
Well, he reached straight for his pocket.
อะไรวะอาจารย์
He didn't really think about it, but I think that's the good call.
ผม ฟาวล์ตรงไหนอาจารย์ ดูครับผมไปเอาบอล โอ้ เหมือนผมไปผลักเขาอะแต่ไม่ใช่นะ พยายามเบียดแต่เขาตัวเล็กกว่าผมอะเลยแต่มันผลักโอ้ออฟลูกนี้โอ้โหล้ำหน้า
Too eager to get in at goal as he would have been, and clearly offside.
ครับ
Yeah, he knew there was a good chance on there, and he just bolted out the traps too early.
เปิด มา มาครับ โอ้โหถึงไหมถึงด้วยครับเมสซี่บอก มา ขอคืนโอ้โหเมสซี่
Good stop by the goalkeeper.
จ่ายไม่ผ่านอะไรวะเมสซี่เนี่ยซุปตาร์ระดับโลกอะ
Well, more news on the injury front from Jeff Shreves.
50-50 this one. He twisted his knee. He's been trying out, but I'm not sure he can carry on.
ไม่พยายามเกี่ยบอลไป นะ
Thanks, Jeff. Spot on.
And the tackle there is successfully done. Substitution on the horizon for Real Sociedad. This could be it. It's a goal! Offside given up.
ล้ำหน้า นะครับแม่สัตว์
Oh, I'm not sure he's got that one right, you know. I think he was on.
ลูกนี้ไม่อีกแล้วพี่แบงค์มองแกลส โอเคครับเกมนี้น่าจบ ไปเท่านี้นะครับผม ไม่เป็นไรครับชนะเหลือเฟือแล้วก็ครับสำหรับคลิปนี้ ก็
La Liga. Celta de Vigo 0,
ขอบคุณ ครับที่ติดตามติดชมกันครับอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์กดแม่งกันไปเลย
Atletico Madrid 1, Espanyol 2,
กดไอ้หมดไปเลยครับผม
Granada 0,
ก็
Real Betis 1,
เจอกันใหม่คลิป หน้าครับสำหรับวันนี้
Real Madrid 0,
สวัสดีครับ
Real Sociedad 0, Barcelona 7, Sevilla 1.
ไปละ